ทำไมพระเณรจึงต้องเรียนทางโลก คำตอบคือสังคมไทยเราไม่ได้เอาคนที่ต้องการจะบวชจนตายมาบวช แต่เราเกิดประเพณีบวชเรียน ตั้งแต่ยังเป็นเณรเป็นพระหนุ่ม โดยที่ท่านเหล่านั้น ส่วนใหญ่ร้อยละ 90 ขึ้นไป จะต้องสึกกลับออกมาเป็นฆราวาส เพราะเหตุนี้ช่วงที่ท่านยังเป็นเณรเป็นพระก็จึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนวิชาการทางโลกเอาไว้ เพื่อตอนสึกหาลาเพศกลับมา ก็จะได้มีความรู้เลี้ยงตัวเอง และรับใช้สังคม เหตุผลก็แค่นี้เองครับ